สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กมธ.ปปช.พบพิรุธ กระทรวงการต่างประเทศ ปมคดีธรรมนัสต้องคำพิพากษาที่ออสเตรเลีย กมธ.ปปช.เผยพรรคก้าวไกลยังไม่ส่งสอบธรรมนัสหลังพบพิรุธกระทรวงการต่างประเทศไม่ส่งเอกสารคดียาเสพติดให้แก่ศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อ 14 มิถุนายน นายธีรัชชัย พันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะ กรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าพรรคก้าวไกลยังไม่สรุปว่าจะส่งเรื่องตรวจสอบร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยาพรรคพลังประชารัฐและรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ไปยังหน่วยงานตรวจสอบเช่น คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เมื่อใด เพราะขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดรวมถึงรวบรวมข้อมูล ให้พร้อมจะดำเนินการนายธีรัชชัยยังกล่าวต่ออีกว่าอย่างไรก็ตามการตรวจสอบดังกล่าวในชั้นอนุกรรมาธิการปราบปรามทุจริตที่มีตนเป็นประธานอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดที่เกิดขึ้น ต่อกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยต่อคดีของร้อยเอกธรรมนัสที่ต้องคำพิพากษาในศาล ประเทศออสเตรเลียในคดียาเสพติดพร้อมกับ ตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงการต่างประเทศที่ไม่พบการส่งรายละเอียด คำพิพากษาในคดีของร้อยเอกธรรมนัสให้กับศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งที่ปี 2540 พบว่ากระทรวงการต่างประเทศส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ซึ่งกรณีดังกล่าวของกระทรวงการต่างประเทศจะตรวจสอบว่าได้ปฏิบัติโดยชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ส่วนใดหรือไม่ นายธีรัชชัยกล่าวอีกว่ากรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยซึ่งเป็นประเด็นเชิงเทคนิคคือระบุต่ออำนาจทางอธิปไตยของตุลาการนั้นต้องตรวจสอบต่อว่าในประเด็นทางกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับคุณสมบัติ และบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ต้องการกลั่นกรองบุคคลก่อนเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองก็ควรต้องตรวจสอบทั้งนี้การตรวจสอบของอนุกมธ.ไม่ตั้งธงว่าจะให้ผลเป็นแบบใดแต่ต้องการให้ มาตรการตรวจสอบและกลั่นกรองคนเข้าสู่ตำแหน่งเป็นมาตรฐานความคืบหน้าล่าสุด รีโซลูชั่นซัดบริษัทลูกปรีชาจันทร์โอชาน้องประยุทธ์ได้ประโยชน์จากรัฐกังขาเพราะนามสกุล เมื่อ 13 มิถุนายน นางสาวทิศนา ชุนหวัน แกนนำรีโซลูชั่น กล่าวถึงกรณีที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ของนายปฐมพล จันโอชา บุตรชายของพลเอกปรีชาจันโอชา น้องชายพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีที่ถูกสำนักงานปปช.ไต่สวน กรณีถูกกล่าวหาว่าตั้งหจก. Contemporary ในค่ายทหาร สมเด็จพระเอกาทศรส กองทัพภาคที่ 3 ปัจจุบันยังอยู่ระหว่างแสวงหาข้อเท็จจริงอยู่นั้น และล่าสุดมีการเปิดเผยว่านายปฐมพลจันโอชายังปรากฏชื่อเป็นกรรมการบริษัทอีกอย่างน้อย2แห่ง และมี1บริษัทที่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานรัฐ ระหว่างปีงบประมาณ 2562 ถึง 2564 รวมอย่างน้อย 49 สัญญา วงเงิน 130 ล้านบาท โดยว่าตั้งข้อสังเกตว่าการเป็นน้องชายหัวหน้าคณะรัฐประหารได้อะไรมากกว่าที่คิด นอกจากได้เป็นสวที่ได้รับเลือกจากคณะกรรมการที่พี่ชายตัวเองแต่งตั้งมาแล้ว ก็ยังมีโอกาสไปตอบแทน เลือกพี่ชายตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจด้วย และเมื่อตัวเองมีอำนาจ พี่ชายมีอำนาจล้นประเทศ ก็เป็นการง่ายที่ทายาทในรุ่นถัดไป จะประกอบธุรกิจหากินกับภาครัฐ กอบกวยผลประโยชน์ สาธารณะเพื่อสะสมความมั่งคั่งเพิ่มอีกได้อย่างสะดวกสบาย เท่านั้นยังไม่พอ เป็นที่น่าสงสัยว่าการตั้งบริษัทในค่ายทหาร ต่อด้วยการได้เป็นคู่สัญญาจากหน่วยงานรัฐก็เป็นไปได้ว่าอาจได้รับโอกาสมากกว่าคนทั่วไปใช่หรือไม่ และเมื่อได้งานภาครัฐเป็นกอบเป็นกำก็ได้รายได้ ได้โปรไฟล์บริษัท ได้ต่อยอดธุรกิจ นางสาวทิศนากล่าว นางสาวทิศนายังกล่าวอีกว่า ก่อนหน้านี้เคยมีประชาชนจำนวนมาก ตั้งแฮชแท็กในสื่อสังคมออนไลน์ว่า แฮชแท็กสวมีไว้ทำไม บางทีจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลก ใจว่าทำไมประชาชนถึงตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของสวกันมากมายขนาดนั้น เพราะนอกจากพฤติกรรมและการทำหน้าที่ของสวที่ผ่านมาแล้ว ที่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับประชาชน และยิ่งกรณีที่เกิดขึ้นนี้อาจเป็นคำตอบว่าสวมีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อให้ใครบางคน บางกลุ่มสามารถใช้อำนาจรัฐ เอื้อประโยชน์ ให้เครือญาติลูกหลานกอบกวยผลประโยชน์ สาธารณะใช่หรือไม่ ดังนั้น จึงถึงเวลาแล้วที่ต้องเดินหน้าล้มสวตามรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งมาจากการแต่งตั้งของคสช.ที่เป็นเหมือนมะเร็งร้ายกัดกินประเทศไทย เป็นกุญแจสำคัญในการสืบทอดอำนาจ ของตนเองและยังกอบโกยผลประโยชน์จากภาษีประชาชนมากมายขนาดนี้ มีประชาชนจำนวนมากตั้งข้อสงสัยว่าตระกูลจันทร์โอชาทำเหมือนว่าผลประโยชน์สาธารณะคือธุรกิจครอบครัว อย่างนั้นหรือไม่ ที่ได้งานมากมายเป็นเพราะ ความสามารถบริษัทหรือ เพราะนามสกุลจันทร์โอชากันแน่ ในขณะที่ประชาชนกำลัง ยากลำบากยากเข็น ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานภายใต้พรกฉุกเฉิน เช่นสิทธิในการทำงาน เสรีภาพในการแสดงออก เสรีภาพในการเดินทาง และอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งประชาชนจำนวนมาก ต้องอดมื้อกินมื้อ ตกงาน ไม่มีเงินเลี้ยงครอบครัว หนี้ครัวเรือนสูงสุดในรอบ 18 ปี สืบเนื่องมาจากการบริหารจัดการ วิกฤตโควิดที่ล้มเหลวของรัฐที่เอื้อแต่ประโยชน์แต่ตัวเองและพวกพ้องและครอบครัว บางตระกูลที่กลับเสวยสุข นอนบนกองเงินกองทอง สูบเลือดสูบเนื้อทรัพยากรของประชาชนจนรวยล้นฟ้า นางสาว ทิศนากล่าว ความคืบหน้าล่าสุด อดีตเลขาสมช.อัดประยุทธ์ล้มเหลว ใกล้ถึงจุดโดนไล่ จับตา 24 มิถุนายน หมุดหมาย ลุกฮือรอบใหม่ 13 มิถุนายน พลโทภราดร พัฒนถาบุตร เลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษ พรรคเพื่อไทย อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.กล่าวว่า การครองอำนาจของรัฐสืบทอดอำนาจ ที่ลากยาวมาจนถึงวันนี้ก่อแต่คำถามที่น่าอดสูใจจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ตามมาทั้งสิ้น เริ่มจากว่ารัฐบาลนี้คิดเองหรือไม่ ขู่ยัดคดีคนตรวจสอบ เป็นสังคมรัฐซ้อนรัฐ ไม่เล่นตามกติกา ถ้าประชาชนนิ่งเฉยก็ต้องอยู่ท่ามกลางความมืดมิดแบบนี้ ถ้ารัฐบาลสืบทอดอำนาจนี้ คิดเป็นการบริหาร ฉีดวัคซีนโควิด -19 ก็ควรใช้รูปแบบรัฐจัดหาฟรีวัคซีนควบคู่ไปกับวัคซีนทางเลือก ถ้าใครเลือกวัคซีนทางเลือก หากลบกลบราคาวัคซีนรัฐ ก็ให้ประชาชนจ่ายเฉพาะส่วนต่างที่แพงขึ้น การฉีดวัคซีนจะรวดเร็วตรงใจประชาชน ตัวอย่างอีกเรื่องคือโรงพยาบาลสนาม รัฐ ควรมอบนโยบายให้ใช้สถานที่ และบุคลากรทางการแพทย์ของฝ่ายทหาร ตำรวจที่มาสนับสนุน ฝ่ายสาธารณสุข พร้อมกับจับมือกับภาคประชาชน ก็จะรับมือได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์ในทุกพื้นที่วิกฤต การชะล่าใจว่าเยาวชนและคนรุ่นใหม่เขาจะนิ่งเฉยนั้น เดี๋ยวจะรู้สึกเพราะเวลานี้พวกเขาขอส่งเสียงว่าการกู้เงินจำนวนมโหฬารของรัฐบาล ที่ไปก่อหนี้สินไว้พวกเขาไม่ขอแบกรับภาระการใช้หนี้คืนอย่างไร้อนาคต จึงมิอาจก้มหัวยอมรับได้ และจะลุกขึ้นต่อสู้เพื่อให้พ้นจากสังคมที่มืดมิด ผนวกเข้ากับการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจที่ยากแสนเข็ญเข้าไปอีก มันจึงมาถึงบทสรุปที่ว่านายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจ คือต้นตอของการก่อวิกฤตทั้งปวง จะต้องออกไปไม่ว่าจะด้วยการลาออกหรือการยุบสภาก็ตามแต่ทั้งสองหนทางนี้ไม่ได้มาจากแรงกดดันของสภาหรอก แต่มันจะเกิดจากการบังคับวิถีโดยการลุกฮือขับไล่นายกสืบทอดอำนาจ ของกลุ่มเยาวชนและคนรุ่นใหม่ซึ่งมาบรรจบเข้ากับภาคประชาชนกลุ่มสามัคคีประชาชนไทย ไม่ทนและกลุ่มราษฎรต่างๆ โดยในวันที่ 24 มิถุนายนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ของระเบิดเวลา ของการขับไล่พลโทภราดร พัฒนาถาบุตรกล่าว